เฮ้ยโดนยื้ออยู่พี่ยื้ออยู่
มาแล้วมาแล้วแอนแอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
น แอนแอนบังไค
กูบอกใครยังกูไปละ ตัวใครตัวมัน
ได้พี่ไม้มา
มาอยู่นี่ไงเรา
โอ้โหแม่งโคตรเยอะ
อะไรวะ
อยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนวะแมปแม่งมืดตึ๊บ
อะไรของพวกมึงเนี่ย
โอ้พี่ไฟแม่งโคตรแรงเลย
เอ้า ทีมก็ต้องอย่างนี้ดิวะ ก็ต้องโกงไหม
ได้
โดนลาวาตายไอ้เหี้ย
เราอะ
เอานั้นดิพี่พี่เปิดเอานั้นดิ
เออ
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิแล้วจะก็เข้ามาดิวะ
โอ้ย
มาแล้วพี่ผมมาแล้ว
โคตรแรง
เออปล่อยพลังคลื่นเต่ากันนะมาหามามาหากาบมาหากาบ
โดน
อุ้ย
อุ้ย
อึ๊บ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 
โอ้ยโดนอีกแล้วโดนผลักอีกแล้ว
อีกแล้ว มีคนตกอีกแล้ว
โอ้ย skill ขี่ลาวาพี่ใหญ่มากจากใจ
เอาแตกแตกว่ะ ไม่ไม่เฮียทุกตะเกียว
เฮียพุ่งมาพี่ไม้ตายแทน
มาสู้มันดิเพื่อนเพื่อนเออมาสู้มันนี่แหละ
ไอ้จุกตกพี่เปอร์เฮ้ยพี่ไม้
อุ้ย ค้าง
อุ้ยข้ามไม่ข้ามไม่ห้า
ข้าไม่ห้าไม่หา
อุ้ยโอ้โหพี่พี่พีทใจเย็น
อะไรอะไรอะไรก่อน
อุ้ยใครโอเคไม่ได้
อะไรก่อน
พี่ไม้เลิกนะท่าเนี่ยเลิกซะนะกูขอร้อง
กินจะไป
อุ้ยอุ้ย
บุญบุญบุญ มันควรจะโกงดิวะ
พี่อดทนไว้พีทอดทนไว้พี่อดทนไว้
เออ
เฮ้ยโดน ยื้ออยู่พี่ยื้ออยู่
มาแล้วมาแล้วแอนแอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
น แอนแอนบังไค
กูบอกใครยังกูไปละ ตัวใครตัวมัน
ได้พี่ไม้มา
มาอยู่นี่ไงเรา
โอ้โหแม่งโคตรเยอะ
อะไรวะเนี่ย
ขาไม่ขาไม่ขา
อุ้ย
อุ้ยไม่โดน
อุ้ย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 จะตาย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 
อุ้ย
เกลบอล
เอาแก้วก็ตายหาเลย
อุ้ย
ระวัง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 
เฮ้ยเฮ้ยรออยู่รออยู่
เฮ้ยลูก
โอ้โห
ไอ้ที่ skill block เหรอ
เออ
โดน โดนอีกแล้ว
เอาเฮ้ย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 
เฮ้ย พี่ไม้พี่ไม้ผมกำลังไปอยู่
ชู่สุดกระแสทาราวะพี่ไหม
สุดกระแสสุดกระแส
รอจังหวะรอจังหวะ
จังหวะอะไรระวังล่วงจังหวะอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยล่วงล่วงล่วง อยู่ดีก็ล่วง
จังหวะล่วงเหรอ
มีคนล่วง มีคนล่วงมีคนล่วง
อยู่ดีๆก็ล่วงไปเลยไม่นะ
พีทข่าวดีคือกูเหลือชีวิตเดียว
ชิบหายละ
โอ้ไม่นะผมไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าตายสิวะ
ต้องลุมว่ะพีทต้องลุม
แล้วคือเสียล่วงเป็นตีวตัวหนึ่ง
ต้องลุมต้องลุมต้องลุมต้องลุ
ต้องลุมต้องลุม
ลุมดิวะลุมดิวะลุมมาลุมกูดิ
มเพื่อ พีทลาก่อน พีทลาก่อนไม่มีเกิดแล้ว
สวนกระแสทาลา
พีทกูไม่มีเกิดแล้วพีท
ลุมกู
กูไม่มีเกิดแล้วพีท
โอ้โหโคตรขี้โกงอ่ะ
กูไม่มีเกิดแล้วพีท
อยู่ไหนวะเนี่ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนาะ
ผมตายแล้วผมตายแล้วหนึ่งกำลังเกิดที่กำลังเกิดกำลังเกิดมาใหม่ดิมา
เกิดมาเร็วๆดิ
ไม่มีเกิดแล้ว
เกิดมาเร็วๆ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อะไรอะไร เฮ้ยโอ้โหหมัดยางยืด
เฮ้ย โอ้โห โหดโหดเหรอโหดเหรอ
โหดโหดโหดมากพี่ผมโหดมาก
เขาโหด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 วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน
อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหเป็นทางแคบที่ผายเลย
เออถูกต้องแล้วทางแก้ไปกันแหละ
ขอละ อย่างเงี้ย โอ้โห
ถูกต้องแล้วทางแคบ
พี่เปิดมีกี่ชีวิตเนี่ย
มีห้าชีวิตทั้งหมดอ่ะมีคนละห้าชีวิตจบแล้วไอ้พี่ไม้แม่งตายกี่ตัววะน่ะ
เอามากี่ชีวิตเนี่ย จบแล้วพี่ไม้แม่งเกรียนที่หาย
กูเหลืออีกสอง
พี่ไม้เกรียนเกิน
กูเหลืออีกสองตัว
พี่ไม้เข้ามาเร็วพี่ไม้หลบอยู่คนเดียวเร็วๆเอา
พี่พีท
เอาใครยุดมาเร็ว
มาใครยุด
มาละวิ่งไปหาพี่ไม้ด้วยว่ะวิ่งไปหาพี่ไม้ก่อน
ใครยุดมาแล้ว
พี่เปิ้ลเอาไงดีพี่
แอนแอน
อุ้ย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 
อุ้ยมีคนหลอยหลัง
ใครยุด
อุ้ย ปานวาลี
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไม่โดนเลย
โอ้โหพี่พี่พี่ไม้ผม
ปานวาลี
พี่เปอร์มันเล็งผมว่ะพี่ไม้
เออดิวะ
พี่เปอร์มันเล็งผมว่ะ
เฮ้ยคุณต้องต้องหนีแล้วคุณต้องหนีแล้ว
หนีแล้ว
อุ้ย โอ้ปืนปืน
หนีไปก่อนหนีไปก่อน
โอ้ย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 โอ้โหลาวาโอ้ย อุ้ยลาวา โอ้ยโอ้ยไม่เอา
โอ้ยโดนโดนโดน
อุ้ย
พี่ไม้พี่เปอร์ไล่ผม
อุ้ยไม่นะ
คุณเล่นตัวอะไรวะน่ะเล่นประชาชนเหรอแต่ไม่มีอะไรเลย
ผ่านวาลี อ้ว
เล่นประชาชนไว้ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา ไปประชาชนละ
โอ้ยเอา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 
ขอคือ
เฮ้ยไอ้เปอร์มันหายตัวกันแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยหลังด้านหลัง
เปอร์เข้ามาเปอร์ เปอร์เข้ามา
ไม่เข้าเว้ยเข้าไปก็โง่แล้ว
เอาไอ้จูนก่อน
โอ้ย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 ไม่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ผมโดนล้วผมโดนล้ว
ลุมมันลุมมัน เอาให้เปอร์มันเหลือคนเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูอยู่บนลาวาแล้วกันกูอยู่บนลาวาแล้วกันขับมา
โลโลโล
โอ้ย
โอ้ย นี่แน่
อุ้ย
อืม
ตาย
เอออยากไงตีอยากไงตีอยากไงตี
พูด
โดนดูดด้วยนะอยู่บนละวาอยู่บนละวาเดินเดิน
อยู่บนลาวาอยู่บนลาวา
ท่อง ท่องทาราท่องทารา
โคตรเกรียนเลยเอาจริงๆเฮ้ยอาคาอินุเนี่ยอย่างเกรียนเลย
ปะทุมอุ้ย
อุ้ย
ไอเปอร์เกียร์ไอเปอร์มันเกียน
โอ้ยโอ้โหโดนไฟ
มาแล้วมาแล้ว
ก่อนตายก่อนตาย
โอ้ยลงมา
ก่อนตาย เออ
ลงไปซะลงไปเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมันตกเหวอะตกเหวอะตกเหวอะ
เดอะซีรีส์ ตกตึกเดอะซีรีส์
โอ้ตกเหวตายเว้ย
เออ
เฮ้ย
อุ้ยเปิดเปิด อุ้ยเราอะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
กัดเต็นไป
ใครทำอะไรวะน่ะ
อุ้ย ผมโดนจิ้มหลังพี่ไหม
ได้เลยหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้วหยุดหยุดหยุดแล้ว
ตาย ผมไม่เหลือเลยโดนรัวเลย
เออ เฮ้ยไอ้ไอ้นั่นตายเหรอจูนตายหมดเหรอวะ
พี่ผมผมผมตายเรียบร้อยแล้วพี่ไม่เหลือเลยไม่เหลือชีวิตแล้ว
ไม่ พี่พี่ไม้ไม่วางลามาลาวาเหรอ
เฮ้ยแปลงร่างอยู่
เอาเหรอ
แปลงร่างมันไม่มีแล้ววะมีแต่หมัดฟ้าฟื้น
โอ้โดนลุม
เออหัวแตกหัวแตก
ไอ้เหี้ยโดนลุม
ต้องมึงเหลือคนเดียวหรือมึงคนเดียวอะไร
มันทำไมมึงตายไวจังวะ
ไอจูนโดนผลักลงพี่โดนผลักลงรัวๆเลย
อยู่ไหนวะ
โดนลาวาโดนทั้งลาวาโดนทั้งปักโอ้ย
เป้มาสู้กันเป้
ทีละคนดิวะ
เป้
มึงมากันทีละคน
อ้าวผม
เป้
ผมนิ่งๆนิ่งๆเนี่ยผมนิ่งๆเนี่ย ผมดูอยู่เนี่ย อะไร
ยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง
ยืนยืนนิ่ง แม่
ดูดิดูดิ
เป้
ดูดิโคตรเกลียดเลย อย่างเกลียดเลย เอาวิ่งหนีวิ่งหนีไม่มี
เป้
skill วิ่งหนี
เปลี่ยนตัวเดี๋ยวเปลี่ยนตัว
เฮ้ย
อย่างเกลียดเลยสัส
ต่อไปไอพี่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 ไม่สู้
เฮ้ยผมสู้ผมสู้ไม่ได้อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
พี่ไม้จะเกลียดเกิน ไม่มีใครสู้ได้
อุ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ย อ้า
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
โอ้ยโอ้โห
อย่ายุ่งพี่อย่ายุ่งกับผมพี่นะแต่อย่ายุ่งกับผม โอ้โหจักรยานจักรยานสีแดงกูวิ่งแล้ว
เฮ้ยจักรยานจักรยาน
กางเกงในที่แดงไงไม่ใช่
อะไร เอาไป
ไม่โดนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
จึ๊กเรียบร้อย skill ใบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไปแล้วกูไปแล้ว
วิ่งก่อนแต่มันใบได้ด้วยว่ะ เราใบโคตรนาน
Press on
โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้ย
โอ้ย
ขอตัวแดงว่ะขอตัวแดงว่ะ
พี่ผมตัวกากสุดแล้วพี่ลุมตีผมเครียดเลย ผมตัวกาก จุ๊บ
มันใบกูอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว ไปมีไปอีกแล้ว
โอ้ไอ้จูนกูปามีใส่พีแม่งเลยชึก
อุ้ยเจ็บจูอุ้ยอุ้ย
ยินนะกดโลไลอัสทัน
เฮ้ย
พี่ไม้อย่ามาต่อหลังกูอย่างนี้
เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
มา
ต่อหลังอยู่นี่ไง นี่ <laughs> จักรยานฟาดหัว
โอ้ยโดนใบอีกแล้วโดนใบอีกแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ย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 
โอ้
โอ้ย
ไอจูนมันก็ยังคงฆ่าใครไม่ได้จริงๆนะเว้ย
กูตาย
โอ้โดนตอดรัว
สวัสดีจูน
จูนจูนจะฆ่าผมมันจะมาฆ่าผมในผมบ้านใส่
ๆว้า
พูดอะไรบ่นอะไรวะน่ะเฮ้ยมันแปลงร่างแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ
หนีดิรอยอะไรล่ะหนีดิวะคือตัว
ยัง แค่แค่เทรดออนเฉยๆยังไม่ได้แปลงร่างเลย
นั่นแหละนั่นแหละถือว่าแปลง ยิงมันเออ
เออยิงแล้ว
จักรยานขี่ไปล้อหลุด
ไอ้รถจักรยาน
ขี้แตกกูขี้แตกละ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ มาคุยกันก่อนดิ
ชิวไม่โดนว่ะ
มึงทำอะไร
มีคนจุ๊บว่ะมีคนจุ๊บ
ไป โอ้โหโอ้โหเพลงอย่างนี้
ไซตามะมาแล้วกูไปแล้ว
ไปแล้วอยากจะตามมา
ไซตามะมาแล้ววิ่งหนี วิ่งหนีกันหมดเลย
วิ่งไปไหนกันหมดวะ
กูเลยอย่างชอบ
ไอพี่ไปโอ้โหมันว้าไปด้วย
จุ๊บไปแล้ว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 
ว้าว
ไม่ได้เหรอไปไม่ได้เหรอ
กูกดกูกดก่อนกูกดก่อน
ไม่ไม่ติดเหรอ อ๋อ
พี่ไม้กดไปแล้ว
กดกด
ก่อนตายก่อนตาย
โอ้ยเออ
ก่อนตาย เออ
ลงไปซะลงไปเลย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมันตกเหวอะตกเหวอะตกเหวอะ
ตีนี่